สวัสดีพี่น้องชาวโคราชที่รักทุกท่านครับ ในโอกาส ปีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ จังหวัดนครราชสีมาได้มีการจัดงานในการส่งเสริมเชิงประเพณีวัฒนธรรมนะครับ โดยเฉพาะ พิธีกรรมมันเป็น มิ่งมงคล เป็นมงคลแก่พี่น้องชาวโคราช ก็คือการสวดมนต์ข้ามปี ซึ่งมีการจัดเป็นประจำทุกๆปีนะครับ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน วัดวาอารามทั่วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ไม่ว่าจะอยู่อำเภอใดก็ตาม พี่น้องประชาชนสามารถไปร่วม การสวดมนต์ข้ามปี กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ซึ่งจะเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่พี่น้องชาวโคราชทุกท่าน ในโอกาสที่กำลังจะก้าวผ่าน ปัญหาอุปสรรค นานาประการที่เกิดขึ้นตลอดปีที่ผ่านมาเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมต้องขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล ตลอดจนดวงวิญญาณของท่านท้าวสุรนารี หรือย่าโมที่พี่น้องชาวโคราชเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวโคราชนะครับได้ประสบแต่ความสุขสมหวังมีสุขภาพแข็งแรง พี่น้องคนใดที่จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจหรือไปเที่ยวหรือเดินทางเพื่ออื่นใดในช่วงปีใหม่ ก็ขอให้เดินทางไปและกลับโดยสวัสดิภาพนะครับกลับมาพร้อมกำลังกายกำลังใจที่จะทำหน้าที่ของแต่ละคนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ตลอดไป ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ